มันหมูอร่อยกว่าใช่ไหม
ใช่แล้ว น้ำมันหมูถึงอร่อยกว่าน้ำมันพืชมันไม่อร่อย
ครับ
สักห้าห่อ
ห้าห่อเลยเหรอ
อ่า
ออเดอร์เข้าเหรอ
เอาแล้วคือสี่ห่อกับหนึ่งห่อ
ผมเพิ่มอีกหนึ่งจานนะ
โอเค นี่เจอไข่เสียป้าจบเลยนะ
ป้านี่กี่ห่อนะ
หกค่ะหก
อ๋อ
ไงรสชาติเป็นไงพี่ เอากินดิ
กินดิ
ป้าเขารออยู่
เออเออ
ป้ารอลุ้นอยู่
โอ้โห
โอ้โห
โบราณแท้โบราณแท้ ลงมะขาม น้ำปลา ความพริก
อืมสาดอย่างเดียวเลยป้าบอก
อร่อยไหม
เออ
อร่อยอร่อยป้าทำแบบโบราณไง
อืม
โบราณก็อร่อยอยู่แล้ว
นี่
<laughs>
โบราณมันอร่อยอยู่แล้ว
ป้าบอกไม่คุยเยอะเจ็บคอขอทำดีกว่าแค่นี้ก็เมื่อยแล้ว
<laughs>
ป้า
นะ
กลับไปต้องหานวดมือนวดแขนนะ
ชินแล้วแหละ40 กว่าปีแล้วลูก
โอ้โห
โอ้กินแล้วนะ
ชินแล้วชิน
กล้ามเนื้อแข็งแรง
ชินแล้วแหละไม่ต้องอะไรทั้งหมดแล้ว ไม่ต้องอะไรทั้งหมดแล้วไม่ต้องกินกันแล้ว
หวานเนาะ
เออทุกอย่างรสจัดหมด
ใช่กินเปรี้ยวหวาน
ต้องมีทั้งเค็มมีทั้งเปรี้ยวมีทั้งหวาน
อืม
อ่า เทแล้วมันไม่รู้เป็นไรลูก เทแล้วลูกเทแล้วเทแล้วแบบ ก๋วยเตี๋ยวผัดไปเดี๋ยวไม่ต้องกินแห้งเกินไปต้องกินฉ่ำๆนี่มันจะอร่อย
ใช่ไหม
ได้แห้งเกินไม่อร่อยเอานี่สี่ห่อ
ให้ผมก่อนเลยนะ
อ่า
ให้ลุงอ่ะ
มาเดี๋ยวจะลองชิมแบบร้อนๆเลยอ่ะ
ร้อนๆนะ เดี๋ยวผัดให้ไปค่อย
โอ้โห